2558 ไทยสู่ประชาคมอาเซียน คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชม รู้เขารู้เรา และเข้าสู่ AEC อย่างผู้ชนะครับ
ร่วมค้นหาคำตอบในรายการ AEC กับเกษมสันต์วีรกุล
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ขณะนี้ผมอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศซึ่งมีมุสลิมมากที่สุดในโลก และขณะนี้ผมยืนอยู่หน้ามัสยิดอิสติกลานะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้จะพาไปรู้จักอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดใน AEC ประมาณ 250 ล้านคน และเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีประชาชนนับถือศาสนาอิสลามมากกว่า 200 ล้านคน หรือ 87% ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนที่เหลือนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และนิกายแคทอลิก ศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ อินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีจำนวนหมู่เกาะมากถึง 17,508 เกาะ มีขนาดพื้นที่ 5,100,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ 10 เท่า อินโดนีเซียมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดใน AEC โดย GDP ในปี 2555 มีมูลค่า 26 ล้านล้านบาท มากกว่า GDP ของไทย ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของ AEC กว่า 1 เท่าตัว แม้อินโดนีเซียจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดใน AEC แต่เมื่อนำตัวเลข GDP มาหารด้วยจำนวนคน 250 ล้านคนแล้ว รายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนอินโดนีเซียจะอยู่ที่ 16,000 บาทเศษ เป็นอันดับ 4 ของ AEC คนอินโดนีเซียประกอบด้วยชนพื้นเมืองหลากหลายกลุ่ม จากความหลากหลายทางเชื้อชาตินี้เองทำให้อินโดนีเซียมีภาษาพูดมากกว่า 583 ภาษา โดยมีภาษาประจำชาติ คือภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาในตระกูลบาฮาซามาลายู เป็นภาษาที่มีคนพูดมากเป็นอันดับ 6 ของโลก
Pada masa kini tidak selari dengan falsafah pendidikan Tuan Di-Pertua. Masalahnya, jika mereka ingin bercerita tentang
โดยในภูมิภาค AEC นี้มีประเทศที่พูดภาษานี้ 3 ประเทศด้วยกัน คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไน ชาวอินโดนีเซียกว่า 48% หรือประมาณ 120 ล้านคนอยู่ในวัยแรงงาน โดยแรงงานส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตร 49 ล้านคน หรือ 42% ของแรงงานที่มีงานทำ อีก 14 ล้านคนทำงานในภาคอุตสาหกรรม หรือ 12% ส่วนที่เหลือทำงานในเหมืองแร่และอื่นๆ อินโดนีเซียถือเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีทรัพยากรสำคัญประกอบด้วยน้ำมันปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ นอกจากนี้อินโดนีเซียมีทรัพยากรป่าไม้ถึง59%ของพื้นที่บนพื้นดินทั้งหมด เวลาที่ธุรกิจระดับโลกจะไปลงทุนในประเทศไหนก็ตาม เขาจะดูกันอยู่ที่ 3 เรื่องใหญ่ๆครับ เรื่องแรกเขาจะดูว่าการเข้าไปทำธุรกิจในประเทศนั้นๆ ยากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหน เช่นการจดทะเบียนบริษัท ความยากง่ายของระบบภาษี การเข้าถึงสินเชื่อ ในเรื่องนี้อินโดนีเซียยังต้องปรับปรุงอีกมากครับ เพราะเรื่องความยากง่ายในการทำธุรกิจ ตั้งแต่การจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท และการจ่ายภาษีนั้น อินโดนีเซียเขาได้ที่ 128 ของโลก เป็นอันดับที่ 6 ของ AEC แพ้สิงคโปร์ที่ได้อันดับที่ 1 ของโลก มาเลเซียอันดับที่ 12 ไทยอันดับที่ 18 บรูไนอันดับที่ 79 และเวียดนามอันดับที่ 99 เรื่องที่ 2 นักลงทุนเขาจะดูว่าประเทศนั้นๆมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน กฎหมายให้ความเป็นธรรมกับธุรกิจต่างชาติ เท่ากับธุรกิจของชาตินั้นๆไหม และที่สำคัญเรื่องการคอร์รัปชันนั้นมีมากน้อยแค่ไหน เรื่องความโปร่งใสและคอร์รัปชันนั้น อินโดนีเซียอยู่อันดับที่ 118 ของโลก แพ้สิงคโปร์ที่ได้อันดับที่ 5 บรูไนอันดับที่ 46 มาเลเซียอันดับที่ 54 ไทยอันดับที่ 88 และฟิลิปปินส์อันดับที่ 105 ชนะเวียดนามที่ได้อันดับที่ 123 กัมพูชาอันดับที่ 157 ลาวอันดับที่ 160 และพม่าอันดับที่ 172 เรื่องที่ 3 คือความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ธุรกิจระดับโลกเขาจะดูว่าการจะเข้าไปลงทุนหรือทำธุรกิจในประเทศนั้นๆ มีความพร้อมในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการติดต่อสื่อสาร และมีความสะดวกสบายในการทำงานหรือไม่ เรื่องนี้อินโดนีเซียเขาได้อันดับที่ 78 ของโลก เป็นอันดับที่ 5 ของ AEC นะครับ แพ้สิงคโปร์ที่ได้อันดับที่ 2 ของโลก มาเลเซียอันดับ 32 ไทยอันดับที่ 46 และบรูไนอันดับที่ 57 ชนะเวียดนามที่ได้อันดับที่ 95 ฟิลิปปินส์อันดับที่ 98 และกัมพูชาอันดับที่ 104 ครับ แม้ดัชนีต่างๆของอินโดนีเซียจะแพ้ประเทศไทยทุกด้าน แต่ไทยเราเองอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะอินโดนีเซียเขาก็ทราบเรื่องนี้ดี และพยายามปรับปรุงด้านต่างๆอยู่ โดยอินโดนีเซียได้ประกาศแผนแม่บทเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจอินโดนีเซีย เพื่อเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจของเขาให้มีขนาดใหญ่อันดับ 10 ของโลก โดยเขาตั้งเป้าที่จะเพิ่ม GDP จาก 21 ล้านล้านบาทในปี 2553 เป็น 120-135 ล้านล้านบาทในปี 2568 ซึ่งจะส่งผลให้อินโดนีเซียก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 10 ของโลก อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดใน AEC นะครับ คนอินโดนีเซียประกอบด้วยชนพื้นเมืองหลากหลายเชื้อชาติ และมีประชาชนนับถือศาสนาอิสลามมากกว่า 200 ล้านคน หรือกว่า 87% ของประชากรทั้งประเทศ ด้วยความหลากหลายทางศาสนา เชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรมของอินโดนีเซียนี่เอง ที่ทำให้ทัศนคติของผู้คนมีความแตกต่างหลากหลาย ในอดีต อินโดนีเซียจึงเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเชื้อชาติและศาสนา จนนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงในหลายภูมิภาคของประเทศ เริ่มตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างชนพื้นเมืองและชาวจีน ความขัดแย้งระหว่างชาวคริสเตียน ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองและผู้อพยพชาวมุสลิม ในกาลิมันตันเกาะบอร์เนียว รวมไปถึงความต้องการประกาศเอกราชของประชาชนในพื้นที่อาเจ และอิเรียนจายา ปาปัวตะวันตก เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ นายอับดุลเราะห์มานวาฮิด ประธานาธิบดีคนที่ 4 ของอินโดนีเซีย จึงได้ออกนโยบายการอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งขึ้น เพื่อให้ทุกเชื้อชาติศาสนาสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว โดยให้วันสำคัญของแต่ละศาสนา หรือของแต่ละเชื้อชาติ เป็นวันหยุดราชการ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม วันปีใหม่ของอิสลาม วันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของคนจีน Day of Silence ของชาวบาหลี และวันถัดไปจะเป็นวันหยุดปีใหม่ของชาวบาหลี วันเฉลิมฉลองวันเกิดศาสดามูฮัมหมัด วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ วันขึ้นสวรรค์ของพระเยซูคริสต์ วันวิสาขบูชาของชาวพุทธ วันระลึกถึงคืนที่พระเจ้าพามูฮัมหมัดเดินทางออกจากเมกกะไปเยรูซาเล็ม และพากลับขึ้นสวรรค์ วันประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซีย วันสิ้นสุดเดือนรอมฎอน วันระลึกถึงการเสียสละของอิสลาม การที่นายอับดุลเราะห์มานวาฮิดทำแบบนี้ ก็เพื่อให้คนอินโดนีเซียแต่ละศาสนาแต่ละเชื้อชาติ ได้รู้จักและเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนา รวมถึงมีธรรมเนียมการไปแสดงความยินดีกับคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอีกด้วย นโยบายนี้ได้ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในอินโดนีเซียผ่อนคลายลงไปมาก ประชาชนก็ควรยอมรับในสังคมที่มีความหลากหลาย และควรมีทัศนคติยอมรับความเห็นต่าง เพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้ง ที่จะนำไปสู่การเกิดความรุนแรงในประเทศ ประเทศอินโดนีเซียเคยเป็นประเทศในกลุ่มสมาชิกประเทศผู้ส่งออกน้ำมันที่เราเรียกกันว่าโอเปก แต่วันนี้อินโดนีเซียต้องลาออกจากโอเปกแล้ว วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไม อินโดนีเซียเป็นประเทศเดียวใน AEC ที่เคยเป็นประเทศสมาชิกโอเปกหรือประเทศผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันอันดับที่ 20 ของโลก ในอดีตน้ำมันถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของอินโดนีเซียเป็นอย่างมากนะครับ เพราะน้ำมันสร้างรายได้จากการส่งออกและทุนสำรองเงินตราต่างประเทศให้แก่อินโดนีเซีย แต่เรื่องที่รัฐบาลอินโดนีเซียถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากก็คือ การที่รัฐบาลนำเงินงบประมาณมาอุดหนุนราคาน้ำมันในประเทศ ซึ่งตอนแรกก็ตั้งเป้าหมายไว้เพื่อช่วยสนับสนุนค่าครองชีพแก่ประชาชนที่มีรายได้ต่ำเท่านั้น แต่ในทางปฏิบัติ ผู้ที่มีรายได้สูงก็ยังได้รับผลประโยชน์ไปด้วย ซึ่งนโยบายนี้นอกจากจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศลดลงแล้ว ยังทำให้กลไกตลาดของราคาน้ำมันที่แท้จริงถูกบิดเบือน และยังเป็นการกระตุ้นความต้องการการใช้น้ำมันในประเทศให้เพิ่มขึ้นทำให้คนอินโดนีเซียใช้น้ำมันอย่างฟุ่มเฟือย ในแต่ละปี รัฐบาลอินโดนีเซียต้องใช้งบประมาณมากกว่า 600,000 ล้านบาท หรือประมาณ 15% ของงบประมาณของประเทศ เพื่ออุดหนุนราคาน้ำมันซึ่งเป็นภาระอย่างมาก ในที่สุด รัฐบาลอินโดนีเซียก็ประกาศลดการอุดหนุนราคาน้ำมัน และขึ้นราคาน้ำมัน เพื่อลดภาระทางงบประมาณของรัฐ โดยรัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในลักษณะเงินชดเชยให้กับผู้ยากจน มูลค่าประมาณ 90,000 ล้านบาท การปรับขึ้นราคาน้ำมันทำให้เศรษฐกิจอินโดนีเซียไตรมาสที่ 1 ของปี 2556 ขยายตัวที่ 6% ต่ำกว่าที่ธนาคารกลางคาดไว้ที่ 6.2% ซึ่งเป็นการขยายตัวที่ต่ำที่สุด นับแต่เดือนกันยายน 2553 ทำให้ธนาคารกลางปรับลดประมาณการการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปี 2556 การชะลอตัวทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย มีสาเหตุมาจากอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นจากการขึ้นราคาน้ำมันทำให้การบริโภคภายในประเทศชะลอตัวลง ในขณะที่ส่งออกได้น้อยลง โดยอัตราเงินเฟ้อเมื่อเดือนมิถุนายนอยู่ที่ 5.9% ขณะที่เดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 5.47% และเดือนเมษายนอยู่ที่ 5.57% และทะยานขึ้นมาอยู่ที่ 8.61% ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงสุดในรอบ 3 ปี นับตั้งแต่เดือนมกราคม 2552 ที่อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 9.17% ตึกด้านหลังนั้นคือธนาคารกลางแห่งอินโดนีเซีย ซึ่งวันนี้มีหน้าที่หนักมากในการรักษา อัตราแลกเปลี่ยนไม่ให้เงินรูเปียร่วงลงไปกว่านี้ และในการต่อสู้กับเงินเฟ้อ วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ การเลิกอุดหนุนราคาน้ำมัน ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น และทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างสูง โดยอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดค่าครองชีพของอินโดนีเซีย ทะยานขึ้นมาอยู่ที่ 8.61% ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ 3 ปี นับตั้งแต่เดือนมกราคม 2552 เงินเฟ้อที่สูงขึ้น นั่นหมายถึงค่าครองชีพของชาวอินโดนีเซียที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสารสาธารณะที่เพิ่มขึ้น 15-50% เช่นเดียวกับราคาอาหาร ทั้งข้าวไก่เนื้อวัวก็แพงขึ้นเฉลี่ย 11% เศษ เมื่อของแพงขึ้น คนอินโดนีเซียก็ต้องใช้เงินซื้อของมากขึ้น เช่นเมื่อก่อนเคยซื้อของชิ้นหนึ่ง100 บาท พอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น 8% คนอินโดนีเซียก็ต้องใช้เงิน 108 บาท ซื้อของชิ้นเดียวกัน ปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากการขึ้นราคาน้ำมันในอินโดนีเซีย ยังส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียอ่อนค่าลงในรอบ 4 ปี จากเดิมที่เคยใช้เงิน 9,800 ถึง 9,900 รูเปียแลกเงินดอลลาร์ได้ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ตอนนี้คนอินโดนีเซียต้องใช้เงินรูเปีย 10,000 ถึง 11,000 รูเปียจึงจะแลกได้ 1 ดอลลาร์สหรัฐ การอ่อนตัวของค่าเงินทำให้นักลงทุนต่างชาติ เริ่มไม่มั่นใจจึงทยอยถอนเงินที่นำไปลงทุนทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของอินโดนีเซียลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อเป็นหน้าที่ของธนาคารกลาง คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เช่นเดียวกับธนาคารกลางอินโดนีเซีย เมื่อมีปัญหาเงินเฟ้อและค่าเงินรูเปียอ่อนตัว ธนาคารกลางอินโดนีเซียก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ธนาคารกลางอินโดนีเซียปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้ว 4 ครั้ง รวม 1.5% ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มจาก 5.75% มาอยู่ที่ 7.25%
ปัจจุบันนี้ปรับไปแล้ว4ครั้ง ซึ่งก็หมายความว่า ก็ช่วยระดับหนึ่งก็คือช่วย หยุดการสไลด์ของรูเปียลงระดับหนึ่ง แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะต้องใช้ยาของ FDI จะต้องสร้าง FDI ให้มีเงินใหม่เข้ามาลงทุน
ถ้าธนาคารกลางแห่งอินโดนีเซียสามารถต่อสู้กับเงินเฟ้อได้ผล และสามารถรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนไว้ได้ อินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่น่าสนใจอย่างยิ่งในหมู่ประเทศ AEC ครับ แม้ว่าประเทศนี้ เพิ่งจะจัดการประชุมเอเปกสิ้นสุดไป และเป็นที่ตั้งสำนักงานอาเซียน แต่ปรากฏว่าธุรกิจและประชาชนอินโดนีเซียนั้นสนใจ AEC น้อยมากทำไมถึงเป็นเช่นนั้น วันนี้จะเล่าให้ฟัง
เนี่ยสมัยเมื่อ 26 ปีที่แล้วเนี่ยผมประจำการอยู่ที่นี่ ถ้าตอนนั้นเนี่ยผมจะสามารถพูดได้เลยว่าอินโดนีเซียเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ไปให้ความสำคัญกับอาเซียนมาตลอด ณขณะนั้น 26 ปีที่แล้วเนี่ย แม้กระทั่งโทรทัศน์ช่องเดียวในอินโดนีเซียซึ่งมีอยู่เนี่ยก็ยังจะมีรายการทุกวันพูดถึงอาเซียน
นอกจากคนอินโดนีเซียในปัจจุบันจะไม่ค่อยสนใจเรื่อง AEC แล้ว อินโดนีเซียก็ยังเป็นประเทศที่มีการออกกฎระเบียบและมาตรการกีดกันทางการค้า เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ในโลก รองจากประเทศอินเดียและตุรกี อินโดนีเซียจึงเป็นประเทศที่มีการออกมาตรการกีดกันทางการค้ามากที่สุดใน AEC ครับ การที่อินโดนีเซียไม่ให้ความสนใจกับ AEC เท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะคนอินโดนีเซียเองไม่ก็ออกไปลงทุนในต่างประเทศ มีแต่ประเทศอื่นๆเข้ามาลงทุนในประเทศอินโดนีเซียมากกว่า โดยนักวิเคราะห์บางแห่งมองว่า จากนี้ไปอีก 5 ปี อินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่เนื้อหอม จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาลงทุนจำนวนมาก เพราะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และมีประชากรจำนวนมากถึง 250 ล้านคน เมื่อปีที่แล้วธนาคารกลางอินโดนีเซียก็ได้ทำวิจัยว่า คนอินโดนีเซียตอนนี้มีประมาณ 60% หรือประมาณ 120 ถึง 130 ล้านคนที่เป็นคนชั้นกลาง มีรายได้ 2,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 66,000 บาทต่อปี นอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีคนที่อยู่ในวัยแรงงาน ที่มีแรงจับจ่ายใช้สอยมากกว่า 100 ล้านคน จากที่อินโดนีเซียมีคนชั้นกลาง และคนในวัยแรงงานจำนวนมากนี่เอง อินโดนีเซียจึงเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆสำหรับนักลงทุน ที่จะผลิตสินค้าเพื่อขายในประเทศ ทำให้เขาไม่มีเวลาสนใจเรื่องอื่นๆ นักธุรกิจอินโดนีเซียแค่คิดจะผลิตป้อนตลาดภายในประเทศเอง ก็แทบจะผลิตกันไม่ทันอยู่แล้ว และนี่คือสาเหตุสำคัญที่อธิบายว่าทำไมนักธุรกิจอินโดนีเซียไม่มองมาที่ AEC บ้างเลย
AEC กับเขา เห็นว่าตลาด นอกเหนือจากอินโดนีเซียในอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยเขาเองเป็นแหล่งใหญ่ของเขา เพราะฉะนั้นเขาค่อยเห็นความ สำคัญเท่าไหร่
เห็นกันแล้วนะครับว่าที่คนอินโดนีเซียหรือธุรกิจไม่สนใจ AEC นั้นเป็นเพราะว่าตลาดเขาใหญ่เหลือเกินทำอะไรออกมาขายประเทศเขาก็ไม่พอขายซะแล้ว เห็นโอกาสอย่างนี้เชิญชวนนักธุรกิจไทยมาศึกษาเรื่องอินโดนีเซียและมาขุดทองกันที่นี่บ้างนะครับ สวัสดีครับ